สวัสดีค่ะ วันนี้จอยมีเมนูเด็ดจะมานำเสนออีกแล้วนะคะ เมนูนี้จอยทำขายเป็นประจำทุกวันเลยค่ะ เขาเรียกว่า ห่อนึ่งหมูวุ้นเส้นนะคะ เป็นอาหารของทางภาคเหนือค่ะ แต่ภาคไหนก็ทานได้นะคะ เพราะว่ามีรสชาติอร่อยค่ะ วันนี้จอยจะนำวิธีการทำห่อนึ่งหมูวุ้นเส้น และการทำพริกแกงเองนะคะ พริกแกงที่เราทำเองค่ะ จะมีรสชาติอร่อย หอม แล้วก็สามารถประหยัดงบประมาณได้ด้วย เพราะว่าเราทำได้จำนวนมากนะคะ จะมีวิธีการทำยังไง ให้เพื่อนๆลองไปติดตามนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจอยจะพาไปทำพริกแกงก่อนนะคะ พริกแกงห่อนึ่งตรงนี้ค่ะ เราสามารถเอาไปทำเป็นแกงอ่อมได้ด้วยนะคะ แกงอ่อม ห่อนึ่งไก่ ห่อนึ่งปลาพวกนี้ค่ะ ได้หมดเลยนะคะ เป็นสูตรเดียวกัน ส่วนผสมนะคะ ก็จะมีพริกแดงจินดา 1.5 ขีดนะคะ พริกแห้งเม็ดใหญ่ 1 ขีด ข่า 1.5 ขีด ขมิ้น ครึ่งขีด ตะไคร้ 3 ขีด กระเทียม 2 ขีด หอมแดง 3 ขีด เกลือป่น 2 ช้อนโต๊ะ กะปิแกง 3 ขีดนะคะ ค่ะ ทำน้ำพริกนะคะ คราวนี้จอยจะขอใช้โถปั่นนะคะ เพราะว่าเราจะทำพริกแกงจำนวนมากนะคะ ประมาณ 2 กิโลอะค่ะ เราก็ปั่นพวกเครื่องปรุงที่แห้งก่อนนะคะ พวกพริก พวกข่า ตะไคร้ กระเทียมอะไรพวกนี้ค่ะ ลงโถปั่นไปก่อน ปั่นให้ละเอียดก่อนนะคะ ปั่นให้ละเอียดแล้วเราก็ค่อยตามพวกของเปียกลงไป พวกกะปิอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วหน้าตาพริกแกงเราก็จะประมาณนี้นะคะ พอเราเตรียมในส่วนของพริกแกงเสร็จนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของเนื้อนะคะ เนื้อหมูที่เราจะนำมาทำห่อหมกวุ้นเส้นนะคะ เรามาทำการล้างด้วยเกลือก่อนนะคะ เพื่อดับกลิ่นนะคะ แล้วก็นำมาซอย การซอยหมูอะค่ะ ให้ชิ้นพอประมาณนะคะ ไม่เล็กเกินไปหรือว่าไม่ใหญ่เกินไปนะคะ เวลาเรานำไปคั่วแล้วหมูก็จะมีความหดตัวอีกนิดนึง ถ้าเราซอยเล็กเกินไป เวลาห่อก็จะไม่เห็นเนื้อหมูนะคะ ต่อไปเราก็จะนำน้ำพริกแกงอะค่ะ ที่เราทำไว้นะคะ มาคั่วน้ำมันนะคะ เราคั่วน้ำมันตรงนี้ค่ะ ถ้าเราทำห่อนึ่งจำนวน 100 ห่อเพื่อขายนะคะ จอยจะใส่พริกแกงจำนวนประมาณ 8 ขีดนะคะ คั่วลงไปในกระทะเลยให้หอมนะคะ รสชาติจะพอดีไม่เผ็ดจนเกินไป หรือว่าไม่จืดจนเกินไป หรือว่าใครชอบรสไหนรสชาติไหนอะค่ะ ก็เติมได้นะคะ เพราะว่าเราทำน้ำพริกแกงอะค่ะ รอบหนึ่งส่วนผสมที่จอยให้ไปเมื่อกี้ เราทำได้ประมาณ 2 กิโลนะคะ เราสามารถนำมาทำกับข้าวได้หลายรอบเลยทีเดียวนะคะ จากนั้นพอเราคั่วพริกหอมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำหมูนะคะลงไปผัด ในกระทะหมูตรงนี้ค่ะ จอยจะใช้ จำนวน 4 กิโลนะคะ มีทั้ง ส่วนของสะโพกและก็ส่วนของมันนะคะ ของมันหมูนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะใส่เนื้ออย่างเดียวเลย มันก็จะดูแข็งๆเกินไปนะคะ ทำห่อนึ่งมันก็จะต้องมีมันติดบ้างนะคะ เพื่อรสชาติและอรรถรสความอร่อยค่ะ ค่ะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนรู้สึกว่าหมูมีความเซ็ตตัวค่ะ มีความหดตัวหรือความสุกมานะคะ ประมาณกึ่งๆหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเตรียมในส่วนของวุ้นเส้นนะคะ เพื่อที่จะมาคลุกกับ
เนื้อหมูนะคะ ที่เราผัดไว้สุกพอประมาณนะคะ วุ้นเส้นเนี่ยค่ะ จอยจะใช้เป็นวุ้นสดนะคะ ตัดให้เส้น ประมาณกลางๆค่ะ ไม่ยาวเกินไป ไม่สั้นจนเกินไปนะคะ แล้วเราก็นำลงไปในกระทะ ผัดคลุกๆเข้าไปกับเนื้อหมูเลยนะคะ คลุกให้ทั่วนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันจะได้รสชาติกลมกล่อมให้ทั่วถึงนะคะ ตรงนี้ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนรู้สึกว่าวุ้นเส้นนะคะ มีความอ่อนตัวก็คือประมาณสุกอะค่ะ แต่ไม่เละนะคะ ผัดให้ได้พอประมาณนะคะ แล้วเราก็นำไป ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ตรงนี้ ว้าว เรียบร้อยค่ะ พอเราทำการคลุกเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็จะออกมาน่าทานประมาณนี้นะคะ เราก็ใช้ผักชีโรยลงไปนิดนึงนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของการห่อนะคะ ห่อนึ่งนะคะ ค่ะ จอยก็จะนำตองกล้วยนะคะ มาฉีกให้ขนาดประมาณ 7-8 นิ้วนะคะ ความกว้างอะค่ะ เพราะว่าเราจะนำมาห่อให้ฉีกขนาดเท่าๆกันนะคะ เพราะถ้าเราฉีกไม่เท่ากันเวลาห่อมันก็จะเหลื่อมกันแล้วก็ทำให้ห่อยากนะคะ อีกอันหนึ่งที่ต้องใช้ก็คือ ตัวที่เราจะมาห่อนึ่งอีกที ภาษาเหนือเขาเรียกว่า เตียวห่อนึ่งนะคะ ตรงนี้ค่ะเราก็จะมาประกบ เวลาเราห่อเสร็จเราก็จะมาห่อของ ห่อนึ่งอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปทำตามวิดีโอเลยนะคะ จอยมีวิดีโอวิธีการห่อมาให้ดูด้วยค่ะ เราก็จะตักห่อนึ่งที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงใบตองนะคะ แล้วก็จะทำการห่อทับใบตองไปแบบนี้นะคะ ทับใบตองเสร็จเราก็จะเอาเตียวห่อนึ่งมาห่อทับอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้ไม้กลัดนะคะ มากลัดตรงใบตอง เนี่ยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าเราทำบ่อยๆ เราก็จะมีความชำนาญขึ้นนะคะ 3-4 ชั่วโมงอะค่ะ ทำได้ 100 ห่อนี่สบายชิวๆเลยค่ะ เพราะว่าจอยก็ทำขายเป็นประจำทุกวันนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำห่อนึ่งที่เราห่อนะคะ ไปเรียงใส่ซึ้งนะคะ เรียงเป็นชั้นๆขึ้นไปเลยนะคะ ใส่ให้จำนวนได้เยอะที่สุดนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำขายอะค่ะ เราจะห่อเยอะนะคะ นึ่งทีนึงก็จะได้คุ้มนะคะ ระยะเวลาในการนึ่งเราจะใช้เวลาประมาณ 20 นาทีอะค่ะ พอให้ใบตองเหลืองนะคะ สีตองก็จะออกมาสวยงามประมาณนี้นะคะ ค่ะ ขั้นตอนของการทำห่อนึ่งก็จะมีประมาณนี้นะคะ วันนี้จอยได้นำเทคนิคและวิธีการทำมาฝาก และการทำพริกแกงที่อร่อยแซ่บแน่นอนค่ะ ทำกินได้ ทำขายดี วันนี้จอยฝากไว้เพียงเท่านี้ เพื่อไม่ให้พลาดเมนูเด็ด ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้จอยทำคลิปต่อๆไปไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ